สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่งทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของการหาแรงลัพธ์นะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าชั่วโมงที่ผ่านมาเราหาแรงลัพธ์ไปกี่กรณีแล้วลูกกี่กรณีแล้วลูก
สอง
กี่
สอง
กรณี
อ่านะคะสองกรณีเนาะนักเรียนสองกรณีนะคะอ่ามาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนกรณีที่หนึ่งนะคะเมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะ แรงลัพธ์ของเราที่ได้เนาะนักเรียนก็จะมีขนาดเท่ากับผลรวม นั่นแปลว่าถ้าแรงลัพธ์อยู่ในทิศทางเดียวกัน เราก็จะเอาแรงนะคะ ทั้งหมดมาบวกกันนั่นเองนะคะ ก็จะหาแรงลัพธ์ได้นะคะ ง่ายๆ โดยการเอามาบวกกันเนาะทิศทางก็จะไปทางเดียวกันนะคะ นักเรียนอันนี้คือสำหรับกรณีที่หนึ่งที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะเนาะอ่ะมาดูเมื่อวานนะคะ นักเรียนเราเรียนไปนะคะ เกี่ยวกับการหาแรงลัพธ์นะคะ เมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ แรงลัพธ์เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับนะคะ นักเรียน จะมีขนาดเท่ากับผลต่างเนาะนักเรียนถ้าผลต่างเนี่ยเราเอามาทำอะไรกันลูกผลต่างเอามาทำอะไรกันลูก
ลบค่ะ
อ่าเอามาลบกันเก่งมากนะคะผลผลต่างจะเอามาลบกันนะคะ และวัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ออกแรงมากกว่านะคะเนาะโอเค อันนี้คือกรณีที่สองนะคะ ที่เราได้เรียนไปเมื่อวานนะคะป ห้าทับหนึ่งก็เกือบถูกหมดนะคะ ทุกคนแต่ติดตรงที่นักเรียนนะคะ คณิตศาสตร์ผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทิศทางนะคะของวัตถุเมื่อเราหาแรงลัพธ์แล้วบางคนเนี่ยยังไม่ถูกต้องนะคะในส่วนนี้เนาะนักเรียนอ่ะวันนี้นะคะเราลองมาดูกรณีที่สามนะคะลูกช่วยกันนะคะ กรณีที่สามเนี่ยนะคะก็คือคล้ายๆกับกรณีที่สองนะคะ เมื่อมีแรงหลายแรงนะคะ เปลี่ยนจากคำว่าสองแรงเนาะเมื่อมีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุนะคะ นักเรียนหรือสองแรงเนี่ยนะคะ ออกแรงเท่ากันในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ แรงทั้งสองแรงก็สามารถหักล้างกันทำให้วัตถุหยุดนิ่งหรือไม่เคลื่อนที่นั่นเองนะคะ หรือไม่เคลื่อนที่นั่นเองนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะคะ มาดูตัวอย่างเนาะตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นกีฬาชักกระเยอะนะคะ นักเรียนเนาะนักเรียนเคยเล่นไหมคะลูกเคยเล่นไหม
เคยเล่นแล้วเจ็บ
เคยค่ะ
เคย
มือครับ
อ่า
ค่ะ
นะคะสำหรับนักเรียนที่ชอบนะคะ นักเรียนที่บ้าพลังนะคะ นักเรียนนะอ่ากีฬานี้ก็จะเหมาะสมกับนักเรียนใช่ไหมคะลูกเนาะอ่ะดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนมีทีม A กับทีม B แข่งขันชักกระเยอะกันนะคะ ในวันนี้เนาะทีม A เนี่ยมีกี่คนลูกทีม A มีตั้งกี่คน
สามค่ะ
สามคนค่ะ
อ่าทีม A มีสามคนถูกต้องนะคะ โจทย์บอกว่าทีม A ออกแรงคนละห้านิวตัน ดังนั้นนะคะนักเรียนเนาะคนที่หนึ่งก็ออกแรงห้านิวตัน คนที่สองก็ออกแรงห้านิวตัน คนที่สามก็ออกแรงห้านิวตันเหมือนกัน ดังนั้นค่ะนักเรียนขารวมแล้วทีม A จะออกแรงรวมกันทั้งหมดกี่นิวตันลูก
สิบห้านิวตัน
สิบห้า
อ่านะคะ
ค่ะ
เก่งมากนะคะสิบห้านิวตันนะคะสิบห้านิวตัน และมีทิศทางไปทางไหนลูก มีทิศทางไปทางไหนเอ่ย ไปทางไหน ดูลูกศร
ตรง
ซ้ายค่ะ
ทางซ้ายค่ะ
อ่า ไปทางซ้ายนะคะ
ซ้าย
ไปด้านที่ดึงนะคะ นักเรียนเนาะ มันก็จะมีทั้งแรงดึงและแรงผลักนะคะ นักเรียนดูให้ดีๆนะ ในกรณีการเล่นชักกระเยอะแบบนี้มันก็จะต้องเกิดแรงดึงเกิดขึ้นนะคะอ่ะทีม B บอกว่าอ่ะฉันต่อให้ฉันคนเดียวสามารถดึงพวกเธอสามคนได้นะคะอ่ะไปดูทีม B ค่ะนะคะ มีผู้เล่นแค่หนึ่งคน แต่ผู้เล่นหนึ่งคนเนี้ยนะคะ ออกแรงสิบห้านิวตันคนเดียวเลยลูกสิบห้านิวตันคนเดียวนะคะ นักเรียนค่ะตอนนี้ทีม B ก็จะออกแรงไปทางไหนลูก ทีม B ออกแรงไปทาง
ขวาค่ะ
ไปทางขวาเก่งมากนะคะ
ขวา
ไปทางขวาเนาะดังนั้นเนี่ยอ่ะเรามีทีม A และทีม B ที่ออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ในทิศทางตรงกันข้ามเรียบร้อยอ่ะการหาแรงลัพธ์ทำยังไงลูก ในทิศทางตรงกันข้ามเราเอาแรงมาทำอะไรกัน
เอา เอาแรงมาลบกันครับ
มาลบ
อ่าดังนั้นแรง
ค่ะ
A ทีม A ค่ะ ได้แรงลัพธ์ของทีม A เท่าไหร่ลูก
ห้า
สิบห้าอะไรลูก
ห้านิวตัน
สิบห้า
นิวตัน
ห้านิ้ว
นิวตัน
อ่า เราต้องบอกด้วยนะคะ เอามาลบหรือเอามาบวกคะ เอามา
ลบมาลบ
ลบ
อ่าลบ
ลบ
ลบกับเท่าไหร่ลูก
ค่ะ
สิบห้านิวตัน
ลบสิบห้านิวตันค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะทำไม อ่า ลบกับสิบห้านิวตัน ผลลัพธ์ค่ะ สิบห้าลบสิบห้าได้เท่าไหร่
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ครับ
ศูนย์
เท่าไหร่คะ
นิวตัน
ศูนย์
ศูนย์นิ
ศูนย์
อะไรลูก
วตันค่ะ
คุณนิวตันครับ
อ่า ศูนย์นิวตันนะคะ เก่งมากนะคะ ศูนย์นิวตันนะคะ นักเรียน อ่ะ ต่อไปนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ยากละ แต่คุณครูถามว่าตอนนี้ วัตถุการเคลื่อนที่ของวัตถุมันจะเป็นยังไงเนี่ย
หยุดนิ่งครับ
ไม่เคลื่อนที่ค่ะ
อ่า ถูกต้องนะคะ
นิ่ง
จำไว้ว่าเมื่อแรงทั้งสองแรงหักล้างกันเอามาลบกันแล้วมันมีผลลัพธ์เท่ากับศูนย์นะคะ วัตถุจะไม่เคลื่อนที่นะคะ นักเรียนวัตถุจะไม่เคลื่อนที่ หรือเราจะเรียกว่าวัตถุหยุดนิ่งนั่นเองนะคะลูกวัตถุหยุดนิ่งนั่นเองเนาะ อ่า เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจ
อ่าเข้าใจ
เข้าใจครับ
ค่ะ
นะคะ เข้าใจเนาะโอเคนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วเราลองไปดูนะคะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะอ่ะอีกสักหนึ่งตัวอย่างเป็นการเล่นชักกระเยอะอีกละนะคะอ่ะตอนนี้นะคะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันละอ่ะ ทั้งสองทีมนะคะ มีจำนวนคนเท่ากันละสามคนนะคะอ่ะมาดูนะ ทีม A ค่ะ ออกแรงคนละห้านิวตันเหมือนเดิมอ่าทีม A ออกแรงคนละห้านิวตันเหมือนเดิม เพราะว่าทีม A เมื่อกี้เนาะเอามาแข่งในรอบต่อไปนะคะนักเรียนเอามาแข่งในรอบใหม่นะคะอ่ะดังนั้นบอกครูมาค่ะว่า ทีม A มีแรงรวมกันได้เท่าไหร่ลูก
สิบห้านิวตัน
สิบห้า
สิบห้านิว
อ่าแรงลัพธ์นะคะ
ตันค่ะ
ห้านิวตัน
ของทีม A จะรวมกันได้ทั้งหมดสิบห้านิวตันจำไว้นะคะลูกถ้าแต่ละแต่ละทิศเนี่ยมันมีแรงกระทำมากกว่าหนึ่งแรงนักเรียนจะต้องนะคะนักเรียนจะต้องอ่ารวมแรงแต่ละฝั่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วถึงจะเอาแรงทั้งสองฝั่งมาบวกมาลบกันแล้วแต่กรณีไปนะคะอ่ะทีม A นะคะออกแรงไปทางไหนคะลูก ไปทาง
ซ้ายค่ะ
ทางซ้ายค่ะ
ซ้ายนะคะไปทางซ้ายเนาะโอเคนะคะรวมแรงได้สิบห้านิวตันต่อไปค่ะลูกมาดูทีม B Bird ทีม B Bird ก็มีสามคนแต่ออกแรงคนละสี่นิวตันนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยคนแรกก็ออกแรงสี่นิวตัน คนที่สองก็ออกแรงสี่นิวตันคนที่สามก็ออกแรงสี่นิวตันดังนั้นทีม B ลูกทีม B รวมกันแล้วออกแรงทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
สองนิวตันค่ะ
สิบสองนิวตัน
สองนิ
อ่า
ครับ
วตันค่ะ
เก่งมากคณิตศาสตร์แข็งแรงนะคะสิบสองนิวตันออกแรงไปทางไหนลูก
ทางขวาขวา
ขวาครับ
อ่าออกแรง
ค่ะ
ค่ะ
ไปทางขวามือนะคะเก่งมากออกแรงไปทางขวามือดังนั้นนะคะเราก็จะได้แรงรวมแล้วนะคะว่า ทีม A สิบห้านิวตันทีม B สิบสองนิวตันดังนั้นค่ะไปหาแรงลัพธ์รวมนะคะดังนั้นเอาอะไรตั้งลูกอะไรตั้ง
สิบห้า
ห้า
สิบห้านิวตันลบ
นิวตัน
อ่า
นิวตันลบกับสิบสอง
นิวตัน
ลบหรือบวก
นิวตัน
ตัน
ลบ
ลบค่ะ
สิบ
ลบ
ลบค่ะ
ค่ะ
ลบ
อืม
สองนิว
เก่งมากนะคะนักเรียนเก่งมากเนาะเก่งมากๆเลยนะคะอ่านักเรียนเข้าใจอ่ะดังนั้นคำตอบลูกคำตอบผลลัพธ์ได้เท่าไหร่คะ
สอง
ได้
สามนิวตัน
สาม
อ่
ค่ะ
สามนิวตัน
าสามนิ
นิวตัน
ค่ะ
ตันค่ะ
วตัน แล้ววัตถุมันจะเคลื่อนที่ไปทางไหนเนี่ย
ทางซ้ายครับ
ทางซ้ายค่ะ
อ่าเคลื่อนที่ไปทาง
ซ้ายค่ะ
ซ้ายถูกต้อง
ซ้าย
อ่าถ้าถามง่ายๆว่าสรุปแล้วระหว่างทีม A กับทีม B ทีมไหนชนะ ทีมไหนชนะลูก
ทีมเอ
ทีมเอค่ะ
ทีม A ใช่ไหมคะเพราะว่าออกแรงมากกว่าถูกต้องนะคะแรงต้องไปทางที่ทีม
ค่ะ
A ดึงนะคะหรือแรงต้องไปทางที่ ฝั่งที่มีแรงมากกว่านั่นเองนะคะนักเรียนง่ายมากเลยเนาะอ่ะต่อไปนะคะไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะลูกไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างอ่ะนะคะ ในกรณีนี้ตัวอย่างที่สามแต่ละคนออกแรงไม่เท่ากันนะคะแต่ละคนออกแรงไม่เท่ากันก็ไม่ยากเนาะนักเรียนเราก็รวมแรงแต่ละฝั่งก่อนให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนอย่างทีม A เนี่ยคนที่หนึ่งอ่ะคนที่หนึ่งออกแรงห้านิวตันเนาะคนที่สองออกแรงแปดนิวตันรวมกันค่ะแปด บวกห้าได้เท่า
สาม
สิบสามนิวตันครับ
ไหร่ลูก อ่า
สามนิวตัน
สามนิวตัน
ดังนั้นแสดงว่าทีม A ออกแรงทั้งหมดสิบสามนิวตัน
สิบสอง
นะคะนักเรียนสิบสามนิวตันเนาะอ่ะทีม B ค่ะคนที่หนึ่งออกแรงสี่นิวตันนะคะสี่นิวตันคนที่สองออกแรงหกนิวตันนะคะนักเรียนสี่บวกหกเป็นเท่าไหร่
สิบครับ
สี่บวกหกเป็น
สิบ
สิบนิวตัน
ค่ะ
อ่าเป็นสิบ นะคะนิวตันเนาะ
หนึ่ง
ตัน
อ่ะเราได้นะคะแรงของทีม B และแรงของทีม A เรียบร้อยปรากฏว่าใครออกแรงมากกว่ากัน
ทีมเอ
ทีม
เอ
ค่ะ
อ่าทีม
ครับ
เอค่ะ
A นะคะทีม A เนาะดังนั้นเราก็เอาแรงของทีม A ตั้งนะคะคือเท่าไหร่ลูก สิบ
สามนิวตัน
สิบสามนิวตันลบ
สาม อ่านิวตัน
ตัน ลบกับสิบนิวตัน
ลบ
ลบกับ
นิวตัน
สิบนิวตันค่ะ
ลบสิบนิวตันค่ะ
ตัน
เหลือสามนิวตันครับ
ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลูกผลลัพธ์ได้
นิวตัน
ได้สามนิวตัน
อ่าผลลัพธ์ได้อุ้ยเดี๋ยวนะ
วัตถุเคลื่อนที่ไปทาง
วัตถุ
มองไม่ออก
ซ้าย
ทางซ้ายค่ะ
ค่ะ
ซ้ายค่ะ
อ่าง่ายใช่ไหมนิวตันอุ้ยเดี๋ยวนะ
ค่ะ
นิวตัน เคลื่อนที่ไปทางไหนลูก
ซ้ายค่ะ
ซ้ายค่ะ
ครับ
อ่าเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะนักเรียนแบบนี้นะคะเก่งมากนะคะง่ายหรือยาก ง่ายหรือยาก ง่ายนะคะแต่ต้อง
ง่ายค่ะ
รวมนะคะรวมแรงในแต่ละทิศทางให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วถึงจะเอามาลบกันนะคะนักเรียนเราก็จะได้แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนาะอย่าลืมว่าคุณครูย้ำในเรื่องของการดูทิศให้ดีๆนะคะว่าทิศจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเนาะนักเรียนโอเคค่ะนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเข้าใจเรียบร้อยแล้วเราไปทำใบงานออนไลน์กันเลยนะคะนักเรียนอ่ะดูให้ดีนะใบงานออนไลน์วันนี้นะคะนักเรียนมีสามข้อเหมือนเดิมนะคะการหาแรงลัพธ์ในทิศทางตรงกันข้ามเมื่อมีแรงมากกว่าสองแรงมากระทำต่อวัตถุนะคะนักเรียนดูให้ดีๆนะคะว่าแต่ละข้อเนี่ยนะคะนักเรียนมีผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะเชื่อว่าป ห้าทับหนึ่งนะคะทำได้คะแนนเต็มแน่นอนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะนักเรียนสามารถ capture หน้าจอแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มของคุณครูได้เลยนะคะอ่ะมาถึงท้ายชั่วโมง คุณครูขอดูนิดนึงว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะ ประพังกร ปรวัตร จิตติพัฒน์ ชนาทิพย์ แล้วก็วราลีเหมือนเดิมนะคะวราลีหายไปไหนนะคะนักเรียนแต่มีงานส่งนะวราลีหายไปแต่มีงานส่งนะคะ ตามเพื่อนด้วยนะคะ คนที่มีรายชื่อนะคะนักเรียนรีบเช็คชื่อด้วยโอเคนะคะ ตอนนี้มีใครมีคำถามหรือใครมีข้อสงสัยอะไรจะสอบถามคุณครูไหมคะ มีไหมลูก มีไหมคะ มีไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ใบงานออนไลน์ให้นะคะนักเรียนเนาะอ่ะแล้วก็นะคะ
ไม่มี
นักเรียนส่งงานให้ครบนะคะนักเรียนรีบทำงานส่งเนาะส่งงานให้ครบนะคะ แล้วก็ไปพักได้นะคะ ใครที่ส่งงานแล้วก็อนุญาตให้ไปพักผ่อนได้โอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ